มีแต่มื้อที่ว่าเอาเสาลงเราก็มาแก้
มื้ออื่นบ่ วันพฤหัสบ่
มื้ออื่น แม่นมื้ออื่นเช้ามา
อืม
แต่บ่รู้ว่าสิมาตอนเช้าหรือว่าตอนแลง
ตอนเช้าตอนแลงตอนเที่ยงเนาะ ปกติก็ต้องขุดอันแห่แลนด้วยเดะ มันจึงถูก
ขุดออก
บ่ต้องข้างข้างข้างแดน แม่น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 
แม่น
ตัวนั้นก็สิอยู่นอก
แม่นขุดนี้
เออเราบ่ต้องออก ถ้าว่าเรากลออกแล้วเพิ่นสิว่าเราแนวนี้แนวนั้นอีกเดะ มันบ่ถูกเออแม่นแดนมันต้องอยู่นอกอยู่แล้ว
แม่น เนาะข้างแดน
อยู่ในดินเราก็บ่ถูกอีก
บ่ธรรมดา
สนุกเพิ่นพาแยกแล้วเด้เด้
อืม
แม่นบ่
อืม
อ่าจดเรียบร้อยแล้วเราก็บ่ต้องโยกย้ายมัน
แต่ตอนนี้แล้วรถใหญ่เหยียบแล้วมัน
ค่ะสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสาวนวลมื้อนี้เนาะก็อยู่ดินใหม่คือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยอืมก็มื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็สิไปหาทางสาวโคนเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะทาง เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะสาวนวลก็บอกเฉพาะผู้คอมเมนต์เข้ามาก็บ่ได้หมายถึงเบิดทุกๆคนเนาะพี่น้องเนาะผู้ดีก็ดีอ่าผู้เม่นทางบ่ดีก็มีพี่น้องเอ้ยทางเพิ่นก็ว่าสาวนวลว่า มาทำคลิปทำฮอยเขา แต่บ่มีสิ่งของมาต้อนมาฝากถือว่าสาวนวลอ่าทำคลิปพี่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะเรื่องนี้ก็แม่นพี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็ยอมรับเนาะแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันเรื่องนี้เนาะสาวนวลก็เว้าตามสื่อตามแบบอ่าพูดตรงๆเลยพ่อพี่น้องเอ้ยยามมีสาวนวลก็ได้ซื้อมาฝากอ่ะยามมีก็บ่ได้ฝากเนาะพ่อพี่น้องเนาะบางทีก็เฮามาก็คิดว่าสิมาหม้องเดียวพ่อพี่น้องเอ้ยก็มีหลายคู่หลายคนมาเฮาก็อยากไปหาเพิ่นอีกจั่งซี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะเครื่องต้อนเครื่องฝากก็บ่ทั่วบ่ถึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะอ่ะก็อันนี้ก็อย่าว่ากันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนหั้นล่ะเป็นกำลังใจให้ฮะมื้อนี้ก็ทางสนวนก็สิเข้าไปหาทางสาวพลพวกไปเด้ใส่กุบขาวพวกคืออ่านุ่งโส่งสีดำพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่ไกลแล้วบ่ฮู้เนาะต้องไปเบิ่งใกล้ๆพ่อพี่น้องเอ้ย อืมสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยอ้าผาเด้ถือกรุ๊ปนี่
สบายดีเด้อ
<laughs> แม่น้องมวยพ่อพี่น้องเอ้ยมาช่วยทางสาว
จะพูดพูดกันเลย อันนี้เล็ก
ฝนเนาะ อืม
คุมได้ แดนแดนสุดเลยแบบ แล้วจะนะเป็นไหม
แล้วแล้วบ่บัดนี้แล้วแล้ว
นี่
อืมเรียบร้อย
แต่เมื่อที่เอาเอาเสามาแล้วก็เฮากระแปง
อื
แต่ว่ามันบ่พอดี
ม
เดี๋ยวจะนะเฮาสิไปเท มีแต่มือที่ว่าเอาเสาลงเฮาก็มาแปลง
มื้ออื่นบ่ วันพฤหัสบ่
มื้ออื่น แม่นมื้ออื่นเช้ามา
อืม
แต่บ่ฮู้ว่าสิมาตอนเช้าหรือว่าตอนแลง
ตอนเช้าตอนแลงตอนเที่ยงเนาะ โอ้พ่อพี่น้องเอ้ยฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนอีหลีเด้อ
<laughs> ทั้งฮ้อนทั้งอ้าว
นี่พอดี ขุดเอามานี่แม่นบ่
ปกติก็ต้องขุดอันแห่แลนด้วยเด้ มันจึงถูก
ขุดออก
บ่ต้องข้างข้างข้างแดน แม่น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 
แม่น
ตอนนั้นก็สิอยู่นอก
แม่นขุดนี้
เออเราบ่ต้องออกถ้าว่าเรากดออกแล้วเพิ่นสิ ว่าเราแนวนี้แนวนั้นอีกเดะมันบ่ถูกเออแม่น
แม่น เนาะข้างแดน
แดนมันต้องอยู่นอกอยู่แล้ว อยู่ในดินเราก็บ่ถูกอีก
บ่ ธรรมดา
สนุกเพิ่นพาแยกแล้วเด้เด้
อืม
แม่นบ่
อืม
อ่าจดเรียบร้อยแล้วเราก็บ่ต้องโยกย้ายมัน
แต่ตอนนี้แล้วรถใหญ่เหยียบแล้วมันหักมีแต่ตั้งไว้หม้อง้เก่า
โอ เออๆ เสียมจกปื้อ
คือ
<laughs>
คุณน่ะเสียมจก ลูกแข่งกันทางหน้า
เนาะ ถ้าเจ้าไหนมันหนีเจ้าทางล่าง อ่าก็จึงลักแต่ว่าทางนี้มันให้เพียง
เนาะ
หรือแบบจะเอาแบบไรก็สิเอาเสานี่บ่เอาแดนเด้อเด้อสิบอก
ไปทาง เนาะ
แม่นนั่นมันสิเด้ เออต้องเอา เอาตัวข้างนอกได้แม่
อันนี้ให้มันมานี่ก็ค่อยลด
แม่นแม่นแนวใดก็ได้แต่มัก
โคตรทางใดก็ได้ก็ต้องกิน
<laughs> แต่ว่าต้องเลือกเอาสองมุม ตัวนี้มันสิซื่อทางนี้เด้อเด้แดนแดนใหญ่
เลือกเอาทางทางดินอ่อนๆก่อน
<laughs> ปาโตความแหละ
เฮ็ดยาเฮ็ด
สามสิบเซนนี่ลุงน้อยเราขุดลงไปสามสิบเซนสามสิบเซน
แม่นทางสิบเซน
เออสามสิบเซน ตัวแรกก็เอาขี้ดินใส่แล้วอะ <laughs>
แม่นตัวไหนมันเลิกอะ มันมือเอามามันเฮาอยากฮู้ว่ามันตามใด
แม่นเราต้องเอาลง
ต่อทมเด้อแดนเด้อ
<laughs>
เขี่ยแดนออกหาแดนบ่เป็น
อยู่ไสวะเลยเนาะ
ให้พุดแม่นางมวย
<laughs> งานเข้าแล้วแม่น้องหมวย
แต่มื้อนี้ก็ยัง
มาสิเอาจกเขี่ยกันนะ
หือ
บ่อยาก บ่ไทยว่าลาวนี่
<laughs> ปนเจือกันไปบ่
ไปเบิ่งได้ในคลิปติ
บ่ อยู่คลิปไลฟ์แล้วมานี่
ไทยลาวบ่ ได้บัดนี้
คลิปว่า
โอ้ยังอะนะคือว่า
มาแบบคนไทยเลยมื้อนี้ค่ะ
เป็นหยังคือเว้าไทยลาว
เฮาบ่ฮู้คือกัน
โอ้ สงสัยภาษาไทยหลายกว่านี่ <laughs> เออ คนลาวภาษาลาวแล้วบาดนี้ ก็แม่นอยู่ได้แม่น้องหมวยเอ้ย
โดย
ข้อยก็เคยไปอยู่ไทยเนาะทำงานประมาณอยู่สองปีกว่าๆเฮาอะเว้านำเฒ่าแก่เนาะเฮาก็เว้าภาษาไทยอิหยังก็ภาษาไทย อ่าบัดมาเรือนก็ยังเว้าภาษาไทยอยู่อ้าวลิ้นข้อยแข็งแล้วบัดนี้
บางทีแบบเฮาลงเนาะ
แม่น เฮาสิหัดเว้าภาษาลาวก็บ่ออกบัดนี้เป็นแต่ไทยบัดนี้อ้าวสิเฮ็ดแนวใดมันอายหมู่แล้ว ลิ้นเรามันแข็งมันลั่นแล้วเพราะว่าเราเว้าคุมื้อคุมื้อเด้
เฮาสิเว้าภาษาลาวก็ยับได้
แม่นก็สิบ่รู้ภาษาเราอีกอั่นเฒ่าแก่หั้น ก็แม่นอยู่ได แต่ว่าให้ข้อยเว้าภาษาไทยนี่ข้อย ข้อยอยากออกภาษาลาวกว่า <laughs> เออ
อีกจักหน่อยหนึ่งได้เลย
อืม ไปทางนี้มันต่ำอยู่แล้ว
แม่นแม่นดินต่ำ โทรศัพท์ก็คือสิระเบิดป๊าดโธ่อากาศร้อนบ่ไหว
มันร้อนเนาะ ซับๆเส้น
<laughs> ไว้ กินเพโนเย็นฮ้อนแบบนี้ ไปเด้สิมาขายหมู่บ้านใหม่นี่เนาะ มาดิ้นมาทำคลิปทำหยังก็พอได้ซื้อนะฮะ
แม่น้ำมวยเด้อ
น้องหมวยบ่
แม่น้ำมวยใส่กระเล่มเด้อ
กะแลม เอาน้ำชานมกาแฟนมชาเย็น
มัก
น้ำร้อนไปนี่ได้ค่ะได้นะ
แม่น เริ่มต้นเด้อปีหน้าเด้อ
เอาเนาะ
ปีหน้าเริ่มต้นเลย
เนาะยัง
เรียบร้อย
ยังจะคุมน้ำมาน้ำไว้เมื่อวานนี่กันมายังโดนปุ่มคือกัน แส
ทางหน่อยพอเก็บเด้เป็นคืนเช้าได้กู
อันนี้สิ ตรงลุงเนาะ มาแข่งซอยแต่มื้อหน้าไปเฮ็ดซอยเถอะ แม่เพิ่นว่างอมๆอยู่คนเดียวได้มื้อนี้
พอแล้วเฮ้ยเนาะ พอแล้วเลิกลายมันสินั่นตามเพ
แม่นอันนี้มันต่ำดินมันต่ำ
มีแต่ไปเจาะคมนั่นแหละมันแล้ว
อืม ทางเอละมาเลย ศาสตร์ไผศาสตร์นะ
ศาสตร์แม่นศาสตร์เพิ่นบ่
ทั้งศาสตร์ทั้งมุ้งโอ้สร้างบ่
แม่นนะสิแม่นต่าง
อืม
มาอยู่ผมก็สนวน
ไปไปเข้าห่มเดี๋ยวเลยพี่น้องเอ้ย อืม หน้าเวียน แกยังมา โต แกยังมา โอ้ของดีหน่อย
โดย
ตู้ อืม ของสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืมมีสระมีมุ้งมีม่านอัน
โอ้โห เปิดหน้า
เย็นบ่ล่ะบ่ <laughs> ฮ้อนเนาะหากินเย็นเนี่ยก็มีแฮงจักหน่อย
หามีโทรศัพท์มาให้แน่เด็ด
อืมกะเพิ่นสร้างเพิ่นสิมานอนนี่ได้นี่เนาะ
มันฮอดจ้ะ
ขนมข้าวต้มขนม
ใจดีหลายๆสนวนเด้อ
<laughs> เดือเรือของฝาก <laughs> ฝากหลายบอน ฮ้อนฮ้อน คล้ายๆเฮามาโฮมเนี่ยมีแบบ ทางผู้นอนฮะ
มื้อนี้เห็น ทุกคนที่ทำ
อันนี้ กดเห็นปุ่ม ยังดอก มีน้ำหลายมันก็ น้ำแห้งเฮาก็จังเอาลง อืม ให้ภายในไปบาดนี้พุเอาเพิ่นสิเอาของดีให้แล้วบาดนี้ ไผไปก่อนผู้นั้นได้ดีเด้บาดนี้เด้
จอบจอบเด้อไปจอบก็เด้อจอบกันเด้อ
โอ้
จอบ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  ไปไปแบบแทบแล้วจะบังไงฮะ อีตอนกินรถก็ได้
สบายดีสบายดี <laughs> ของดีดี
แม่น้องหมวยจะได้ตัวใหญ่
ได้ได้จากน้องเมียน้อง เด้ยบาดนี้
นี่
เอาหา
ปุ้งนี่ใช่ แแบบแล้ว
<laughs>
ลงทางนั้น มาไม่ให้พุลาคอมาไว้
มันหนักเฮ้ย
โอ้ยซาเล้งข่อยต้นนี่ มาเลย
ได้มาบัด
เบิ่ง ไป ไม่ใช่เงินเจ้า พูดเนาะ เอาเฮ้ยมาอยู่ก็ได้ให้รถมาเลย
โอ้ทางแม่น้องหมวยเพิ่น เอาไปเด้อเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ป้าตกกุบเหียตะพื้ตะพื้ อืม เออ เดะเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ทางเพิ่นก็กำลังเอาไม้เอาตอกให้กัน <laughs> เออ อ่าโดดเด้นี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
อะไรก่อน
<laughs> รถเพิ่นมาหยังเด้เนาะ
เออนี่มันย่อซอยเจ้า
อืม
เอาอยู่เลย เอาไปมา ไปเขาสวยด้วย
อ้าพากันหามขางัวขาควายไปเลย โอ้
คือมาพบนี่ก่อนก็ได้
โอ
ปันงัวปันค้วย
ปันปันชีนได้บัดนี้
ไปหน่อยจะไปคุดคุม
อืมปลูกเลยบ่
อ้าวก็คือเจ้าของ
<laughs> ทั้งมุกทั้งงามบ่
แม่ของเพิ่นผู้เลือกก่อนยังไง
เออ เอ้ยเนาะ อืมแม่นไม่ใช่ จังแม่นไผเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ลงมาจากรถ อืม มาเบียกบ่ได้ว่าแนวใดเนาะ แดดร้อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ไหวเพิ่นทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ดเรือน
เจ้าเสียวยังไงยังได้เสียวข่อย
อืมไปให้อันนั้นทำบ่
เออไปทั้งหมดหนึ่งสู่หัดก็ได้
อื ม หลายผู้หลายคนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เฮาบ่
ตาม่วนดีๆนี่
เอา ผมก็ได้ค่ะผม
<laughs> เอาตามสบาย เอาที่สบายใจ <laughs>
ได้
บ่เห็นถึงเวลาแล้วบ่แม่น้องหมวย
เอ่อ
เบิ่งได้บ่เวลาน่ะ
สามโมงสี่
โอ้ยังอยู่สิบสามนาที
โดยยังทันอยู่
ได้อยู่ได้อยู่อ่าเบิ่งเวลาเวลาพู้
สละ
ขอบใจแล้วเนี่ยเราไปแล้วพู้ เอ้าแล่นตามก้นมานี่ขอบใจกะ เฮ้ย เอาผู้ใดเด้นี่สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โอ้หาพ่อตาเนี่ยคิดว่าไผนะ
ฮอดแท้ เราคือเก่าเนาะ
ดีดอกเข้าเอออกห้องเอ
แฮตตี้ของเอ
เอ้าห้องอีซะ ห้องอัดบ่ <laughs>
ของโอเค
เออ
อ่ามามามาโฮมมาโฮมสบายดีสาวนวลนำ
อ่า อืมโดยโดยสบายดีบ่คำอ่ะพบพ่อกันสบายดีเด้อ
เจ้าสบายดี
อ่ะโดยสบายดี
แม่งแม่น้องมวยเห็นทั้งที่นี่คือเสือแซวอยู่อันนี้
เอ้อ
แม่น้องมวย
ม่วนเนาะ
ไปปลูกหามซอยหมู่
คุณหามาคงดีหามาคงดี
หรือว่าต้องกระหางเข้าเฮือนเจ้าบ่
หามไปแล้วของแม่น้องมวยเอาไปก่อนหมู่
อันนี้ได้ไผ
ของแม่น้ำฝน
<laughs>
โอ้ ก็ก็ไม่ก็
ผลไม้ไว้ปลูก
ของเจ้าได้ใช่ของเจ้าน่ะล่ะ
<laughs>
เบิ่งได้บ่ที่ได้
เออเอา
มีเสีย
อืม
เชียนี่เข้าไปเลยลูกกันเดี๋ยวสิซอยปะไปปะ
จกเสียมซื้อแล้วไป
ปลูกเลยปะ
อ่าไปปลูกช่วยเพิ่นบาทนี่
ไปไป
โอ้พี่น้องเอ้ย ไปงานอ่า YouTube เนาะ มาพอกันพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ลมทางนอนก็ได้ อ่ะจังไดนี่เนาะทางสนวนก็สิได้อำลาพาจากว่าทุกคนไปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยไปพบไปพอสนวนคลิปหน้าเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางนวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย อ่ะจังไดคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี